เป็นอะไรลูก ฮะ น้องยังไม่มาเลยเนี่ย เนี่ยมือกลิ่นน้องติดมือพ่อมาเนี่ยฮะ ได้กลิ่นไม่ได้เลยเนี่ยฮะลูก หืม ทำไม ขอน้องมาอยู่ด้วยได้ไหม น้องไม่เอานะลูก เนี่ยแค่ได้กลิ่นเนี่ย เมื่อกี้ไปอุ้มมาเฮียส้มนะครับเนี่ย น้องได้กลิ่นเนี่ย ฟูฟูไม่เอาเลยเนี่ยฮะลูก ฮะ ขอน้องมาอยู่ด้วยได้ไหม ได้ไหม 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 จริงๆเลย คนนี้เนี่ยฮะลูก น้องมาอยู่ด้วยได้ไหม นะ ฟูฟูต้องเลี้ยงน้องนะรู้ไหมลูก หืม ไม่เอาเหรอ ไม่เอาลูก ไม่เอา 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 โมโหเนี่ยฮะ หืม นะลูก ขอน้องมาอยู่ด้วยได้ไหม ได้ไหม อ้าว ไม่เอาเลยอะฮะ ทำไมอะ ฟูฟูไม่สงสารน้องเหรอลูก น้องสงสารนะ น่าสงสารด้วยรู้ไหม เราต้องช่วยเลี้ยงเขารู้เปล่าลูก ได้ไหม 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 ไม่เอาลูก ไม่เอา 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 อุ๊ย เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ฟูฟูอะฮะ นิสัยไม่ดีลูก จริงๆเลย เอาไงดีเนี่ยฮะลูก ขอน้องมาอยู่ด้วยได้ไหม นะ เราก็ช่วยกันเลี้ยงน้องไงลูก นะ ได้ไหม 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 เอ้า โอ้โห จริงๆเลย